สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นแมปลิบ้านะครับ
เออ แอบทำอะไรกัน
อันนี้ผมเล่นใน iPad เหมือนเดิม
น้ำไม่ใช่เหรอ พี่โป่งทำได้เหรอลุงหมายไปไหน
อันนี้ไม่ใช่น้องแบงค์45อันนี้น้องแบงค์83
แล้ว ให้พี่มาทำอะไรอ่ะ
เอาจะถามอีกก็มาเคลียร์กันไงพี่
เคลียร์อะไร
ช่องผมมันเข้าด้วยกันนะครับใน iPad กับโทรศัพท์มันเข้าด้วยกัน
เรื่องอะไรกัน โป่งช่วยได้นะครับ
เพราะว่าป๊าผมทำให้แล้ว
ไป ซ่อมโต๊ะไป
เพื่อทำอะไร
มึงหือแหละทำไม
อ๋อ
กูหือไม่ได้ไง
ไม่ได้
โอเค เดี๋ยวผมไปเล่นก่อนนะครับ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยพี่
โอเค
นี่จะให้มาเคลียร์กันให้เข้าใจกันนะเนี่ย
เดี๋ยวผมขอเบาเสียงก่อน เสียงเพลงมันดังนะครับ
โป่งช่วยนะโป่งซ่อมได้ทุกอย่างนะคนจะเสียเพื่อนเนี่ยโป่งก็ซ่อมได้
พี่โป่งนี่อยากช่วยจริงๆเลยนะเนี่ยเอ๊ะงั้นถามนะ ถ้าเพื่อนแบบผิดแล้วไม่ยอมขอโทษ
อะไรอ่ะ
โป่ง
อ๋อ
โอ้ยเรื่องขอโทษไปก่อนนะครับ เพื่อนผิดแล้วไม่รู้จักขอโทษเนี่ยเพื่อนจะหาเมื่อไหร่ก็ได้ครับ
แล้วถ้าอีเพื่อนคนนั้นเขาไม่ได้เป็นคนเริ่มล่ะจะต้องขอโทษปะ มันจะเริ่ม
เริ่ม
นี่แย่ลงไปอีกนะเนี่ย
คนที่มันบังคับให้เรา
เสียงเพลงมาจากลิขสิทธิ์อดีตใน YouTube อ่ะ อ้าว ทำไมผมมาอยู่ตรงนี้ล่ะ เอ้า ทำไมผมมาอยู่ตรงนี้อ่ะ อ้าว ทำไมผมมาอยู่ตรงนี้ล่ะ แล้วทำไมผมมาอยู่ตรงนี้ล่ะ มันเป็นอะไร
ใจโป่งนะครับ
อ๋อ นี่ไง
สวยนะ
มันจะลิขสิทธิ์นะดีเสียงเพลงอ่ะ
นี่ดิ
เสียงเพลงมันจะลิขสิทธิ์ใน YouTube อ่ะ ทำไงอ่ะ
มันก็หยุด
มันลิขสิทธิ์หรือเปล่าอ่ะ
เสมออยู่แล้วนี่
ลิขสิทธิ์แน่เลยเนี่ย เสียงเพลงเนี่ย ลิขสิทธิ์แน่เลย
ไม่มีใครเขาดีโป่งนะครับโป่งสู้นะ
ลิขสิทธิ์หรือเปล่าก็ไม่รู้ น่าจะลิขสิทธิ์ อ้าว อีกแล้วเหรอ
กอดปลอบใจหน่อยได้ไหม งั้นกอดพี่เขา นี่คนจะช่วยแท้ๆนะครับเนี่ย ซ่อมใจก่อนได้ไหม
ไปซ่อมโต๊ะ
ไม่รู้จะเลือกใครเนี่ย สวยทั้งคู่เลย
หลังเข้ามา
เดี๋ยวผมมีอะไรจะบอก
ไม่นอนนะลุง
เออเดี๋ยวค่อยนอน เก็บพวกลังพวกของขลังก่อน
อ้าว
เก็บเพื่อ ก็น้องก็จะมาหาไง
อันนี้คือตัวผมเอง
น้องกลัว
น้องแบงค์45
นี่พี่ของพี่ในตำหนักของปลอมทั้งนั้นเลยไม่มีแท้เลย
นี่คือตัวผมเอง ถ้าใครจะ add ก็ add มาได้นะครับ
เออนั่นแหละ
ส่วนอันเนี้ย
มองกูไม่ดี
ถ้าใครจะ add เนี่ย
โอ้หนักกับ
พิมพ์คำว่า
ยังสร้างภาพเลยเราอะ
ถ้าเกิดน้องมองกูไปเป็นหมอผีขึ้นมาล่ะก็โดนไล่ออกร้านเลย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ พิมพ์คำว่า
แต่ว่าปล่อยเขาไปเถอะพอได้แล้วนะ
NONGBANK เอายังไม่ได้กดเลย
มัน ดีแล้วนะแต่เหมือนว่าน้องเขามีเรื่องอะไรอยากจะคุยกับอาจารย์นะ
NONGBANK แล้วก็
จะไล่พี่แล้วเหรอ
83
ไม่ได้ไล่
83อันนี้ตัวผมใน iPad นะครับ ไม่ใช่สิ อันนี้ตัวผมในแท็บเล็ตนะครับ
แพรต่างหากค่ะที่ต้องขอโทษพี่คง
add มาได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกด
ที่หลอก
ไม่ได้หรอก
ติดตามตรงนี้ด้วย
พี่รับได้
ใช่เคยมาแล้วนี่
ติดตามตรงนี้
เคยอะไรคะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ดีไหม
ดูโปรไฟล์แบบ
พี่ดูแลเอง
แพรเกรงใจค่ะ
เต็ม
โอ้แม่คุณไม่ต้องเกรงใจหรอก็
แล้วก
หรือเราไปเช่าห้องผมไหม
อย่าลืม
จริงๆแล้วแพรมีเรื่องที่ห่วงอยู่อะค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เรื่องอะไรอ่ะบอกพี่มาเลย
แล้วก็อย่าลืม
ทีกับผู้หญิงหยอกไทย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวหาก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวผมหาก่อนนะครับ
คือแพรเก็บเงินไว้ที่ห้องเช่าอะค่ะเป็นเงินที่แพรไปส่งให้แม่กับน้อง
ทำไม มันเป็นอย่างนี้ล่ะ
มันอยู่ที่ห้องพี่คงช่วยแพรตามหาได้ไหมคะ
อ๋อ
ต้องไว้ใจเขาเหรอ
อันนี้ไง
ไว้ใจสิคะ
แล้วเพื่อนก็อย่าลืมติดตามอันนี้ด้วย
นี่ขนาดเราอยู่ด้วยกันตั้งหลายวันพี่คงเขาไม่เคยทำอะไรแพรเลยนะคะ
น้องแบงค์45ก็ติดตามไปแล้ว
เคยเห็นเวลาเสือจะกินเหยื่อไหม
นี่
มันจะรอให้เหยื่อในตายใจก่อนแล้วมันขย้ำทีเดียวเลย
น้องแบงค์ 45
มึงนี่มีปาก
เวลาจะติดตา
เจออย่างเปรียบเทียบอย่างงู้นอย่างนี้
มผมนะ ก็กด
ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะ
ถ้าจะติดตามน้องแบงค์ 45
แพรจะค้ำคอพี่คง
หาเรื่องซวยแล้ว
ติดตามตรงนี้นะครับ
นี่พี่ไม่ทำหรอก
แล้วก็อ้าวกดผิด
เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ไปหาให้นะ
ขอบคุณนะคะ
อะไรเนี่ยคืออะไร
เออเดี๋ยวพี่ช่วยแพรเอง
อ๋อผมกดผิด
เมื่อกี้ยังบอกกูไม่ทำอะไรเลยโอ้โหมึงรัด
อ้าวกดผิด
งูเหลือมเลยเห็นไหม งูมันดูหลงมาก
โอ
เสือน่าจะยอมตายได้
เค
สงสารเขา
ผมกดผิด กดตรง
มึงมองโลกในแง่ดีมั้งตัววะ แพรเดี๋ยวสองตัวลงไปแล้วแพรมาหานะ
น่ากดติดตามยังไง
ปากโหลงเลยนะ
เปิดนะ กดติดตามยังไงเนาะ
พวกพี่นี่ทำเป็นเด็กกันไปได้เด็กอะไรคะกูโตแล้วค่ะเนี่ยนะโตแล้วใช่ก็โตแล้วไงมีงานมีการทำแข่งอีฟ้า
โอ้ยกดไม่ได้อ่ะ กดติดตามตรงไหนเนาะ
อีฟ้า กูมีการมีงานทำเหมือนกันแต่อีฟ้าใสแต่งงานก็เหมือนงานกูโถ
มันงงๆเฮ้ มันงง กดติดตามอ๋อ
อีฟ้าใส เขาจ้างคู่ค่ะเงินก็ได้เท่ากันแต่อีฟ้าใส
ติดตามอันนี้ติดตาม
ตบได้นะคะอีฟ้าใส
ติดตาม
มึงก็มาสิฟ้าใส
อันนี้คนติดตามอยู่ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราหาเลย
ไม่รู้ปุ่มมันอยู่ตรงไหนผมก็ไม่แน่ใจ
แล้วเขาได้บอกว่าเก็บไว้ที่ไหนอะ
โอ้ยถ้าเขาบอกเขาใช่เรามาหาทำไมวะ
โอเค
เดี๋ยวเหรอ อ้าว
อันนี้ตัวเก่าอันดับหนึ่งเลย
มึงหรือกูเนี่ยฮะ
น้องแบงค์70ช่องเก่า ช่องเดิม
โฉมใหม่
นี่น้องแบงค์ 70นี่เพื่อน199คน
เหมือน Pringles แต่รสชาติเหมือน Pringles โฉมใหม่กรอบอร่อย เข้มข้นยิ่งขึ้น ลองเลย เบอร์ดี้ ทั่วไทยยิ่งใหญ่กว่าเดิมกว่า 15 ล้านบาทลุ้นเต็มแขน
อันนี้ก็คือตัวผมเหมือนกันนะครับ
เต็มคอเต็มแขน
แต่ว่า
แอดไลน์แล้วกรอกรหัสใต้ห่วงถึง 31 มีนาคม
ผมไม่ได้เล่นในนี้ ผมเล่นในคอมแต่ว่ามันโดนแบนไปแล้ว ไม่ได้โดนแบนหรอกผมลบ ไม่ใช่สิ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็น้องแบงค์53แอดไม่ได้แล้ว เพราะว่า ผมไปกดผิดไงนี่น้องแบงค์53เจ้าเดิม ใครติดตามอยู่ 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 ก็กดติดตามช่องน้องแบงค์45ด้วยนะครับ น้องแบงค์53คิดถึงด้วยนะ อันนี้เหนือ 12Y เหนือเนี่ย เหนือ
ถึงออกเสียงไม่ชัดแต่ผิวดูกระจ่างใสขึ้น
อันนี้
ชัด ชัด มิสทีนไวท์สปาสูตรสารสกัดฟักข้าวกินมาแล้วค่ะ
โอเค เล่น map อะไรดีเนาะที่มันสนุกสนุก ป๊าบนึง map เล่น map อะไรดี map อะไรดี map อะไรดีเนาะเอา map อะไรดีเนาะ map อะไรดี เออ
สามแม่ครัว 50 ปีแห่งความผูกพัน
เอา map
อยู่เคียงข้าง
map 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 อะไรดี
กันในทุกรสชาติ ชีวิต 50 ปี อยู่คู่คนไทย
นี่ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ เล่น map ไฟแดงไฟเขียวดีกว่า ไฟแดงไฟเขียว โกโกวาโกชิคิมาสึมิตะ
ใหม่เจเล่บิวตี้มีไฟเบอร์เพิ่มกากในระบบทางเดินอาหาร
โอเค
ช่วยกระตุ้นการขับถ่ายรสชาหมักคอมบูชาอร่อย ลองเลย สุขในแบบของโบต้องได้ลองอะไรใหม่ๆ กับยำยำจัมโบ้ซองใหม่นี่เลย
โอเค
ให้เหนียวนุ่มลื่น
สวัสดีเพื่อน
สุขสไตล์ไหนก็ไปให้สุดได้ยำยำจัมโบ้สุขให้สุดสไตล์เรา เมื่อกี้อ่ะมีคนเรียกฉันป้าด้วยแหละเพราะเริ่มมีผมขาวไง ผมเริ่มขาวปิดด้วยแชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุนปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติเปลี่ยนลุคให้ดูสาวขึ้นด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
แดงแป๊ดเลย เปล่าเนี่ย เสียเปล่าวะ ไม่เสียหรอก หน้ามันแดงเพราะมันกินเด็กโตแดง
มุกชาครับจานอาทิตย์นี้
วันนี้ครูดูแปลกๆว่ะ
ผมเอาไอติมนะครับ ไม่โคน ไม่ใส่ถั่วราดนมไหมเอาที่
แฟนฉันเนี่ยทำไมไม่เคยให้เลยวะ
โอเค เดี๋ยวไม่เล่นละ
วันครบรอบวันเกิดฉันไม่เคยได้ มันสิ้นเปลืองอะไรอย่างงี้นี่หว่า
แต่ผมจะเอาคลิปไปลงละ
ไม่เคยซื้อให้แต่ซื้อให้แฟนเก่า
ไปเสิร์ฟให้อาแก้ว เอาไปเสิร์ฟเลยใช่ไหมครับ
โอเคเพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ชื่อว่าน้องแบงค์45นะครับ โอเค บ๊ายบายครับ